มาตัดไม้บกครับมื้อนี้ ไม้กระบก ต้นก็ใหญ่ครับต้น เทียบกับเลื่อย แถวนี้ก็ยังถือว่าไม้หลายอยู่เดะครับ แถวนี้ แถวนี้ไม้ก็ถือว่าเยอะ เห็นบ่ครับไม้หลายไม้ไม้กระยอม ไม้สะแบงครับ ไม้บกก็เริ่มมีแหน่ครับไม้บก แต่ก็บ่ค่อยหลาย แถวนี้สิคล้ายๆเป็นป่าครับ เป็นป่าเขาหงแต่กำลังเริ่มมาแผ้วถางป่าอยู่แถวนี้ มันยังเหลือต้นไม้หลายอยู่ ไม้บกต้นนี้ผมว่าแตนหลายหลายแตน เห็นรังแตนบ่ครับนั่นครับรังแตน บ่ต้องไปเบิ่งไกลครับ นี่ครับง่ามัน นี่นี่ง่ามันบ่รู้ว่าเห็นบ่ แตนครับแตนนี่ รังแตน มีแต่แตนกับแตนครับ ป๊าด นี่ก็รังแตนครับนี่นี่นี่เห็นบ่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอยู่ใกล้ใกล้ครับพี่รังแตนมีแต่แตนกับแตน เนี่ยครับนี่นี่แม่มันบึ้มบึ้มเลยแต่ว่ามันสิเห็นบ่ในกล้อง ซูมให้เบิ่ง นี่ครับเห็นบ่แตนครับนี่ แตนคักครับนี่ มีแต่แตนกับแตน แตนนี่เต็มต้นเลย ผมบ่รู้ว่าผมตัดลงแล้วนี่ผมสิตัดง่ามันได้บ่ แตน พู้นครับรังแตนครับ ป๊าด ผมสิตัดขาดผมสิถูกตอดจักตัวบุผมก็บ่รู้คือกัน แต่รู้ว่ามันหลายคักแตนต้นนี้ มีแต่แตนกับแตน โอ้ครับง่า ง่าพู้นครับง่าพู้นเห็นบ่ง่าพู้นอยู่สูงสูงครับสูงสูง พู้นก็หลายครับรังแตน ป๊าดแตน ผมบ่ได้มาเบิ่งต้นไม้ก่อน มาผู้เดียวครับมื้อนี้มาตัดฟืน ไม้บก ต้นนี้ก็สิตัดเผาถ่านแหล้วครับช่วงนี้ถ่านแพงครับ ถ้าแม่นถ่านไม้บกก็สิอยู่ประมาณกระสอบ กระสอบละร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบบาทครับ กระสอบหัวอาหารนะครับ กระสอบยี่สิบห้ากิโล ต้นนี้ผมก็ว่ามันได้เป็นร้อยกว่าถุงพู้นล่ะครับไม้ต้นนี้ ตั้งแต่ต้นวัดรอบก็สิอยู่สองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบได้ครับนี่ ต้นบก แตนก็หลาย อืมครับนี่ก็แตน แตน ซูมให้เห็นไกลไกลเลยนี่แตนครับแตน ว่าก็ผมนี่ตัดขาดนี่สิถูกตอดจักตัวบ่รู้ รอติดตามครับ ติดตามรับชมได้ครับ แตนเยอะ เห็นบินบินบ่นี่ครับนี่ แตนนี่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่เห็นบินน้ำมูนี่บ่นี่ในกล้องอาจจะเห็นบ่ชัดแต่ว่านี่ที่แน่ๆนี่แตนครับนี่แตน เบิดคำที่เว้าว่าแตนเลย ต้นกระบกครับ ใจผุน้อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าเลื่อยฝานแผ่นนี่ได้งามนะครับนี่ แผ่นหนึ่งก็สิตกแผ่นละห้าสิบถึงหกสิบเซนครับเส้นผ่าศูนย์กลางน่าสิได้ ช่วงนี้โกนครับนี่มานี่ แต่ว่าจากนี้ไปนี่ช่วงสองเมตรกว่านี่ได้ครับสองเมตรห้าสิบสองเมตรเจ็ดสิบ แต่แตนสุดยอดเลยครับนี่ เห็นบินอยู่บ่ครับนี่บ่แม่นมิมบ่แม่นอิหยังเด้นี่แตนนะครับครับนี่แตน ผมละมาอ่อนซ้อนน้ำแตน แต่ว่าบ่ถึกตอดครับมีของดี ใครอยากรู้ว่าของดีคือหยังคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวไปตอบใต้คอมเมนต์ให้ กันแตนครับแตนบ่มีตอด แตนย่านครับ แล้วที่เหลือตัดเป็นท่อนครับตัดท่อนละห้าสิบเซนห้าสิบเซนผ่าสี่ครับนี่ งามันก็สิ มาตัดอยู่ครับก็ประมาณมื้อหนึ่งน่าที่แล้วครับต้นนี้ ต้นนี้นี่ปลายมันนี่เขาว่าเขาสิมาตัดเอาเองครับ ก็สิค่าตัดก็สิอยู่ประมาณพันพันนิดๆครับ ตัดที่ประมาณสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงก็น่าสิแล้วครับนี่ สองชั่วโมงสามชั่วโมงก็น่าสิแล้ว น้ำมันก็สิอยู่ประมาณสี่ห้าลิตรได้ครับน้ำมันตัดไม้ท่อนนี้ ตัดสามสี่ปากก็สิเบิดน้ำมันอยู่เกือบถังแล้วครับนี่ไม้คันไม้ใส่นี่ไม้บก ดีครับตัวนี้มันเป็นไม้บกเหลือง มันเป็นไม้บกเหลืองคันเป็นไม้บกขาวแข็งครับก็นี่ครับไม้บกขาว ครับเขียวเลื่อยก็ใกล้เบิดแล้วครับ ใส่ไปครับช่วงนี้ ได้พอประหยัดประหยัดได้ อ๋อแตน ผมว่าแม่นตั้งแต่ผมตัดไม้มาสี่ห้าปีต้นนี้แหละครับแตนหลายกว่าหมู่ตั้งแต่เคยตัดไม้มา สิเชื่อบ่ครับนี่ ป๊าดแตน ครับฝากกดติดตามให้เด้อครับ